โอเค shoot โอ้โห off dribble เอาไม่เข้าในไม่ได้ก็ส่งในก็ได้ นี่ dunk ไปครับเจสันเททัมครับ shoot Green ครับ โอ้โห เอาแล้วครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Ryu เปิดมาด้วยหน้าเจสันเททัมก่อนเลยฮะ วันนี้เราจะพาเพื่อนทุกคนไปดูเกมที่เขาบอกว่าเป็นเกมบาสที่ดีที่สุดในมือถือครับเพื่อนๆ ชื่อเกมก็คือ NBA 2K Mobile ซึ่งมีทั้งใน iOS และ Android นะครับ วิธีโหลดง่ายๆเพื่อนๆเนี่ยมาที่ App Store ครับพิมพ์นะ NBA ครับผม 2K Mobile ครับและนี่ครับคือเกมนะครับผมกดเข้ามาเลยแล้วโหลดได้เลยง่ายๆเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาดูครับว่าที่เขาบอกว่าเป็นเกมบาสที่มันดีที่สุดในมือถือเนี่ยมันจะดีสักแค่ไหนนะครับผมเพื่อนๆเราไปดูกันเลยครับว่ามันมีโหมดอะไรบ้างนะก็จากที่เห็นนะครับก็จะมีโหมดอีเวนต์นะครับผมก็เป็นอีเวนต์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้แต่ว่าของผมยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าทีม power ไม่ถึงนะครับผมเพิ่งโหลดมานะแล้วก็จะมีโหมด Tourneys นะครับ Tourneys คืออะไร Tourneys ก็คือจะได้ของรางวัลอะไรประมาณนี้มั้งนะแล้วก็มีโหมด Crews นะครับ Crews คือนี่ผมไปดูมาเหมือนเป็นการสร้างตัวละครแล้วไปเล่นนะครับเหมือน My Career แต่ไม่ถึงขนาดนั้นอะแต่ว่าแบบเราเล่นกับเพื่อนได้อะไรอย่างนี้นะครับ Head to Head น่าจะเป็นสู้กับคนอื่นนะครับผม Head to Head แต่ยังล็อกอยู่นะสำหรับผมนะครับแล้วก็ Drills นะครับอันนี้ก็เป็นซ้อมไม่น่ามีอะไรนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเกมนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็น NBA 2K ในมือถือเลยนะครับสำหรับเพื่อนที่ไม่มีเกมเมอร์คอมแล้วไม่มีคอมแรงๆไว้เล่นแบบว่าเกมหนักๆหน่อยนะครับก็สามารถโหลดเกมนี้มาได้เลยนะครับเพราะเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีมือถือที่เล่นเกมได้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเกมบาสผมว่าเกมนี้ตอบโจทย์นะครับแต่เราไปดูกันก่อนเลยครับว่าในเกมมีอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับ MYTEAM อันนี้ก็คือจะเป็นทีมของผมนะครับที่เปิดเกมแล้วเขาจะให้มานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูgameplay กันดีกว่าว่าเป็นยังไงเพื่อนๆเอาละฮะเรากดเข้ามาในโหมด Tourney นะครับผม นี่ก็จะเป็นโหมด Tourney นะครับผมก็เราจะต้องแข่งตอนนี้ผมเป็นทีม Milwaukee Bucks นะครับจะเจอกับ Phoenix Suns นะครับผมเราไปเริ่มกันเลยฮะเอาละครับเข้าเกมมาแล้วบอกเลยว่ากราฟิกสวยมากๆนะครับผม คือแบบดีเลยนะฮะสำหรับเกมมือถือนี่คือแบบสุดยอดมากนะครับผม โอเคครับเราให้กดจัมตรงนี้นะ โอเค เอ้า ไม่ได้เฉยโอเคฮะ เอ้าเข้าข้างในเดี๋ยวรอก่อนเพื่อนโอเคกันดีครับก็จะมี control นะครับด้านซ้ายตรงนี้จะเป็น control เดินนะครับผมก็ นะฮะแล้วก็ด้านขวาจะมี shoot นะครับ pass ก็คือส่งเนาะโอเคผมส่งไปให้เอริกเบโซนะครับลอง shoot ดิ เอ้าไม่ลงนะฮะตอนกันก็จะมี steal double team นะครับผมเราลองกด double team ดิเขาจะไป double team เหรอโอเคแล้วก็จะมีบล็อกนะครับผมเป็นกระโดดเนาะก็ smooth นะครับถือว่า smooth มากนะ gameplay คือในจออาจจะไม่แบบ smooth ขนาดนั้นแต่ว่าบอกเลยว่าของจริง smooth มากนะครับผม โอเคเข้าข้างในครับเอากดส่งสิแล้วขึ้น โอ้เอริกเบโซฮะ เดี๋ยว shoot ดิ ปุ๊บ อ้าว3แต้มไปดิโอ้โห กันอยู่ฮะ โอ้โหคริสพอลเกินไปเปล่า ก็จะเป็นแบบว่าเก็บการ์ดตัวละครนะครับผม แล้วก็แบบ การ์ดดีขึ้นไปเท่าไหร่ก็จะโหดขึ้นไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับเกมนี้นะ rebound สวยมากครับเพื่อนไปไปไป เจสันเททัมครับ shoot Green ครับ โอ้โห buzzer beater ไปดิ โอ้โห นี่เจสันเททัมแบบ I am the best โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เปิดdribble move มาแล้วนะครับผมเนี่ย เราสามารถ dribble ได้เหมือนใน 2K เลยเพื่อนๆ มันค่อยดีหน่อยนะฮะ มา ขอสกรีนครับ สกรีนให้หน่อย สวยแล้วส่งในครับ ขึ้น นี่ ที่ gameplay เหมือนในคอมเลยครับ เอาจริง เหมือนโหมด MYTEAM ในคอมเลยครับเพื่อนๆนะ เอาโดดกันทันไหม โอ้โห คมจัดให้เททัมเล่นดีกว่าให้เททัมเล่น เททัมเล่น ขอสกรีนหน่อย โอเค shoot โอ้โห off dribble โหดไปเปล่า กระโดดกันครับ ไม่ลง ลงไหมโอ้โห ยังลงอีกเหรอ กระโดดกันแล้วนะเจสันเททัมอีกรอบนะ ขอสกรีนครับ นี่ครับ เหมือน fake จะไปแล้วก็ขึ้น แล้วส่งอีกรอบนึง ขึ้นครับ green light ครับ โอเค ลงครับ ผมบอกเลยนะครับว่า movement อ้าว steal สวยมากครับ เดี๋ยวก่อน ส่งครับ ว่างก็ shoot เลยฮะ เรียบร้อยครับผมสวบไป แต่ผมบอกเลยนะว่า movement ในเกมนี่คือเหมือนจริงมากนะครับผมถือว่าเป็นแบบสมชื่อแบบเกมบาสที่ดีที่สุดในมือถือตอนนี้ฮะ คือบอกเลยว่าแบบแทบจะเหมือนในคอมเลยนะครับผม ขออยากให้เททัมอีกครับ ขอเททัมครับ เอ้า corner 3แต้มว่าง green light ครับ โอ้โห มาดิ แหมบอกเลยว่า first impression คือดีนะ มันดีนะครับผม เดี๋ยวส่งกลับก่อนฮะ fake หนึ่งทีครับ เอ้าไม่กันไม่กันก็โดนนะ ไม่กันเองนะ ไม่กันเองนะเพื่อนสกรีนอีกรอบนึงได้ไหม ปึ๊บไปฮะ เอ้า shoot นะ โอ้โห การ์ดมันโหดจัดเลยฮะ เจสันเททัมฮะ โอเค เอาไม่เข้าในไม่ได้ก็ส่งในก็ได้ นี่ dunk ไปครับ เอาได้ steal ครับ เอาส่งสิ ขึ้นครับ rebound ได้ครับ ไป ส่งให้ใครวะเนี่ยเอเรนกอร์ดอนครับ เข้า dunk ได้ไหม เอาปล่อยเอริกบาโซว่างเหรอ ดูถูกพี่ไปแล้วน้อง ดูถูกพี่ไปแล้วฮะ ดูดิฟิสิกส์เกมนี้คือดีเลยนะครับ แบบร่างกายอะไรคือเหมือนจริงมากนะครับผม การเลี้ยงอะไรคือสมจริงนะครับผมตอนแรกผมไม่คิดว่าเกมบาสมือถือมันจะขนาดนี้นะ ตอนแรกผมแบบ คือผมเป็นคนที่เล่นในคอมนะครับผมไม่คิดว่า มันจะสวยได้ขนาดแบบนี้นะครับผม อุ้ย เกินไปเปล่าพี่ชาย dribble หน่อยไหนลอง test dribble ดิอ๋อ dribble อาจจะยังไม่ละเอียดขนาดนั้นแต่เรา shoot เลยเรียบร้อยฮะ dribble นะครับอาจจะไม่ได้ละเอียดเหมือนในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าถือว่าทำได้ดีนะครับ เกมโทรศัพท์นี้มันก็คือแบบพัฒนาแบบไปขนาดแบบเยอะแล้วนะครับผมเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผม นี่คอร์สไปหนึ่งทีครับ กันไกลไปเปล่าน้อง กันไกลไปเปล่า โอเคครับ ก็น่าจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เหมือนจริงนะ คือเขาไม่ชูดแล้วนะครับ จบไปก็ได้ของรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วจบเกมก็จะมีให้เลือกของรางวัลนะครับโอ้ได้การ์ดใหม่เต็มเลยเพื่อนๆเนี่ยมีการ์ดที่ดีกว่าแล้วก็สามารถกดเข้ามาเปลี่ยนการ์ดได้อย่างนี้ประมาณนี้นะครับผม ทีม power เราก็จะเยอะขึ้นนะครับผมแล้วการ์ดเท่ด้วยเพื่อนๆดูดิการ์ดแบบ art มันสวยด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ดูฮะเนี่ยเห็นปะดูดิการ์ดสวยด้วยฮะโอ้โห ดูดิ มีเอฟเฟกต์กับเพื่อนๆ และที่สำคัญครับเกมนี้ฮะที่เพื่อนๆพลาดไม่ได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดการพนันนะครับผมโดยเฉพาะเลยนะครับ เกมนี้ฮะเพื่อนๆ มีฮะการเปิดแพ็คและแน่นอนว่าคนที่ติดการพนันอย่างผมต้องชอบการเปิดแพ็คแน่ๆนะครับเพิ่งการเปิดแพ็คก็จะมีให้เลือกนะครับผมเราจะเลือกแพ็คไหนก็มีหลายแบบนะครับผมแต่ช่วงนี้เด่นๆก็จะมี All Star Pack นะครับผมก็มีตัวตามนี้นะโอ้โหแล้วดูพลัง 100,000 ครับ พลัง 100,000 เพื่อนๆนะประมาณนี้ครับมีเปิดแพ็คให้ลุ้นกันด้วยนะครับผมก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมการรีวิวนะครับเกมบาสที่ดีที่สุดในมือถือตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีคอมก็สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับผมอยากเล่นเกมบาสอะไรอย่างนี้นะครับแนะนำเลยเหมาะมากๆหรือว่าสนุกเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อนะครับก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับถ้ามีให้อยากเล่นต่อก็จะมาเล่นต่อนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย